ไปแพน
แกโอ้ยมีลากครับมีลากอ๋อนั่นนั่นนั่น โอ้โหตัวนี้ มับเข้าไปฮะ โอ้โห โอ้โห ดิ้นเหลือเกินเลย มาเลยครับไปสองโลครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับเพื่อนรักนักตกปลาทุกท่านครับ พบกับตกปลากับจารย์หมายครับวันนี้ครับ วันนี้เราไปกันที่หมายเดิมนะครับหมายเสาธงทองนะครับ โกรกทรายจันทิมานะฮะ นะไม่ได้มากันเสียนานนะครับ วันนี้ มากันแต่เช้านะครับสภาพหมายก็นะสวยงามนะครับ น่าตกปลาเป็นยิ่งนักนะฮะ นะการจอดรถการเดินทางก็สะดวกนะครับ นะรถจอดไว้ข้าง นะข้างทางนะครับข้างบนนะฮะแล้วเราก็ หิ้วของนะครับลงไปตกปลาข้างล่างนะครับ นะบริเวณตรงนั้นนะครับ นะวันนี้ผมมาแต่เช้านะก็ยังไม่มีใครมานะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์กันข้างล่างครับผม ครับลงมาถึงข้างล่างแล้วนะครับ นะวันนี้ดีจังเลยฮะไม่มีใครมา ไม่รู้ว่าเป็นอย่างไร <laughs> นะฮะ หรือปลาไม่กินก็ไม่รู้ครับ <laughs> ที่โล่งนะฮะผมมาคนแรกเลย <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์นะฮะ เตรียมตกปลากันดีกว่าครับ ครับสำหรับเหยื่อในวันนี้ก็สูตรเดิมนะครับที่ปั่นกันวันก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราพรมน้ำหน่อยนึงนะครับ นะก็ละเอียดเนียนนุ่มนะฮะสูตรนี้นะฮะผมใช้ประจำนะครับ ต้องบอกว่างั้นนะฮะ แต่ถ้าเราจะเอาไปพลิกแพลงนะฮะก็ อาจจะไปใส่ ลำเพิ่มหรืออาจจะไปใส่ กากมะพร้าวเพิ่มเพื่อความ ให้การแตกตัวได้เร็วขึ้นนะครับก็ได้นะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาตัด ขนมปังกันก่อนนะครับ ก่อนจะตัดก็ฉีด ด้วย มัจฉารัญจวนสักหน่อยครับ วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาตกปลาเล็กนะฮะเป็นพวกปลากระมังปลาตะโกกนะครับ ก็จะตัดแบ่งขนมปังเป็น หกชิ้นนะครับหรือไม่ก็จะเป็นเก้าชิ้นนะฮะ ตัดแล้วเราก็จะอบไปในกระติกนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวเอาหกชิ้นก่อนครับ ฟาร์มเฮาส์นะฮะหนึ่งแถว วันนี้ใจดีนะครับลดราคาให้สองบาท <laughs> การตกปลาก็ต้องมีการลงทุนครับ นะมี เพื่อนๆนะครับถามมาว่านะผมทำเหยื่อทีละมากๆเนี่ย จะคุ้มกันเหรออะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับ นะฮะไปซื้อปลาไม่ดีกว่าหรือ <laughs> นะ มันเป็นความสุขครับต้องบอกงั้นนะ บอกซื้อเหยื่อซื้ออุปกรณ์เนี่ยเอาตังค์ไปซื้อปลาไม่ดีกว่าเลย มีคอมเมนต์หนึ่งนะ ก็ต้องบอกว่ามันเป็นความสุขของแต่ละบุคคลครับ กับการที่เราได้ออกมาตกปลาออกมา หาความสงบกับธรรมชาตินะฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาปั้นเหยื่อก่อน นานๆมาทีก็จะรู้สึก เก้ๆกังๆฮะ วันนี้ใช้เป็นตะกร้อเบ็ดสองตัวครับ นะผมใช้เบอร์สิบเอ็ดฮะ ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ แต่ก็ชอบ รู้สึกว่ามันจะนั่นดี มั่นใจฮะเวลาปลากินเบ็ดแล้วมันก็จะติดเต็มวง นะเกี่ยวเม็ดโฟมพอดีพอดีนะฮะ ตัวล่างเราก็จะเกี่ยวฟาร์มเฮาส์ครับ กระติกผุหมดแล้ว <laughs> นะ โดยการพันนะครับ หุ้มแบบธรรมดาครับ นะฮะ แล้วก็ปั้น จะเหนียวไม่เหนียวนะฮะอยู่ที่เรานวดนะครับ อยู่ที่เรานวด แม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีการไหลนะฮะการไหลของน้ำ เพราะฉะนั้นเราก็จะนวดให้หรือบีบให้เหนียวสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็หุ้ม หุ้มตะกร้อ เอา เบ็ดตัวบนแปะไว้ครับ บางทีผมฝังไปเลยฮะเพราะว่าเวลาเขาลงน้ำก็จะละลาย หรือไม่เวลาปลามาดูดปลามาตอดก็จะนะเดี๋ยวก็เจอกับเม็ดโฟมนะครับ เพื่อ ความมั่นใจนะฮะเดี๋ยวฉีดด้วยมัจฉาอีกสัก สองสามทีนะฮะก็จะหอมนะฮะ มัจฉาก็ลอก <laughs> ลอกไปหมดแล้วครับข้างหน้าไม่มีอะไรแล้ว <laughs> นะเดี๋ยวเราไปตีเหยื่อกันครับ นะครับชุดอุปกรณ์ในวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ซี ที สี่ร้อย นะฮะ อันกาต้านะครับผมใช้ตะกั่วอันนี้เจ็ดสิบกรัมครับ นะฮะ อันนี้เวลามาก็จะเอาคันเล็กมาด้วยฮะมาแล้วก็จะมาหย่อนไปข้างๆนะครับ เป็นปลากระมังครับ วันนี้ก็ไม่ลืมนะฮะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า จะได้ปลากระมังนะครับนะฮะหย่อนข้างๆนะครับ ล้อมไปแล้ว มาแล้วครับเสน่ห์แห่งสายน้ำนะครับเรือโยง นะครับเป็นเรือบรรทุกสินค้านะฮะ คู่กับสายน้ำมานานครับ แรก อ้าว มาแล้ว มาแล้วครับ กำลังตัวสวยๆเลยครับ <laughs> ตัวแรกครับ ไหน โอ้ยใหญ่หน่อยเว้ยตัวนี้ โอ้โห
ตัวดีเลย
เดี๋ยวช้อนช้อนเองได้ไม่เป็นไร โอ้โห โอ้โห ไม่ ดิ้นเหลือเกินเลย มาเลยครับไปสองโลครับ ไม่พลาด <laughs> เออ ตัวใหญ่มากครับตัวนี้ ใส่สองสองโลได้ครับตะโกกครับ ครับพี่โด นะฮะ
มามา
ตัวตึงแห่งเสาธงทอง <laughs> สวัสดีครับพี่โด
ฮะ
<laughs> วันนี้ตกปลาอะไรครับ
ฮะ
วันนี้ตกปลาอะไรครับ
เอ่อไว้บัง
โอ้ยตกให้ครูหมายมั้งนะ <laughs> โอ้ยนี่แหละพี่โดครับ เจ้าถิ่นแห่งเสาธงทอง เอาพี่โด ของฝาก
ฮะ
ขอบคุณครับ วันนี้ต้องแบ่งปลากันแล้ว
ปลา
<laughs> อืม โอ้มาปลากินแล้วเว้ย ตัวนี้ไม่ใหญ่เหมือนตัวตะกี้นี่ ตัวใหญ่
นะ เอาเอาเอาใหญ่ไหนนะโอ้นะ โอ้ยทั้งหมดนะ เนี่ยไง
แต่เมื่อวานตะโกก
นะ
เมื่อวานตะโกกแบบดีๆทั้งนั้นเลย
เนี่ยที่ไหนนะ แอมทางนะ ใหญ่ไอ้บุ้ม
เอ้ยคนเดียวนี่เงียบกริบ
นะ
เงียบกริบเลย
อ่ะ
มาแล้วพี่โด ไซส์สวยด้วย
สวย
ไซส์หนุ่มๆได้ไหม
ใช่โอ้ใหญ่นี่
นี่คุยซะอีก
<laughs>
มับ ตัวไม่โต
ไหนนะเราต้องรอของใหญ่ไหนนะ <laughs> อันใหม่ไม่ได้โอ่งอ่ะ
โอ้โห ว้าว เดี๋ยวแบ่งปลาให้โดไปเนี่ยโดจะโกรธไหมเนี่ย
นะ
ถ้าแบ่งปลาให้โดไปโดจะโกรธ มาแล้วมาแล้วพี่โดไปเอาอาหารเช้ามาแล้วขอบคุณครับ
เอาไว้นะเอาหก
คนละกล่อง <laughs>
น้อยนะ <laughs> หักเยอะนะ
โอ้ยมากินข้าวกันดีกว่าครับโอ้โหน่ากินด้วยครับ นะมีไข่ดาวด้วยผัดกะเพราฮะ ไข่ดาวอร่อยอร่อย นะถ้าหมายนี้นะครับหมายเสาธงทองเนี่ยมีอาหารเราสามารถโทรสั่งได้ นะ เพราะฉะนั้นไม่อดครับ กินข้าวกันครับ ตก ปลากระมังฮะ เออ อยู่ไหมโอ้ ตัวแค่นี้เอง เอาครับเอาไปทอดกรอบ
ไปไหม
แกโอ้ยมีลากครับมีลากอ๋อนั่นนั่นนั่น โอ้โหตัวนี้
ไอโน
มับเข้าไปฮะ น้ำหนักดีเหมือนกันครับ เอ๊ะ คันเล็กกินของคู่หมายแล้ว
ไหนมานี่ไหน
ไม่เป็นไรคงไม่ล่วงน้ำ ปลากระมังก็กินครับ
ได้เวลา
ได้เวลา
นะ
ได้เวลา ได้เวลาที่เรากำลังไป
โอ้โห
น้อยมา
อ๋อยังเดี๋ยวดูก่อนดูดูตัวก่อนครับ จะดูว่าน่าจะดำได้ โอ้โห สู้นะดูโอ้โห ไหนดูหน้าเป็นไง โอ้โห โอ้ไซโลครับโอ้โห
น้อยไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งช้อนก็ดีครับเพื่อความชัวร์ โกกไซโลครับ โอ้โห
ใหญ่ใหญ่
ก็ผมโลได้
สองโลเลยฮะตัวนี้ <laughs> กระโดด
รอยติดเบ็ดไข่มาด้วย
ฮะ
รอยติดเบ็ดไข่ขาดเลย
โอเคขอบคุณมากครับ สองโลเลยครับตัวนี้ ไปโดนกันพอ
น่าจะไม่ใช่
อ่านั่นมีกระตุกครับ
อันนู้นก็กิน
อือหือ
อยู่อยู่
คันไหนฮะ
คันริมสุด
ริมสุดนะโอ้ ได้เวลาเข้าแล้วปลา
ตอนนั้นกินอยู่นาน
ทำไมไม่รู้หรอก
ตัวไม่โตตัวไม่โต ตัวรุ่นรุ่นน้ำหนักไม่ค่อยมี โอ้โห
ไม่รู้
ระวัง
แนวเลยนะ
โอ้ยว้าวว้าวว้าว ดึงยืดยืดอยู่ครับ อือ โด โดนสายโดแล้วเว้ย
นะ อะไร
ไม่ใช่หรอ
น้ำน้ำไหนน่ะ
ไม่ไอ ไอปลามิใช่ปลาแต่ไม่รู้ไม่
นึกว่าปลาอะไร โก้น่าจะไซส์ดี
ใส่สวยสุหนักตึงๆอยู่เหมือนกันโอ้โห
แต่อยู่
ใส่อยู่เฮ้ย
ไหนอยู่ไหมผม ยังไงอ้วนเลย
อีตัวที่หลุดไปใส่ยูบอกว่ามันกิน
ไม่ให้นักคนอ้วนว่า
แกแก โอ้ น้ำหนักดีเหมือนกัน ของรุ่นๆนะครับ
เนี่ย
ฮะ โกกรุ่นๆ นี่ไง มาแล้วโอ้ยไม่รุ่นเหมือนกันนะครับ
ไม่ได้นะ
ตัวดีฮะ อืม
นานๆทีให้ผมมานะ
อืม ไปแล้วครับพี่โดบ๊ายบาย
บาย
พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับ
บาย
โอ้ย <laughs> พี่โดบอกทนร้อนไม่ไหวกลับบ้านก่อนดีกว่า ปลาก็ไม่กิน <laughs> ครับก็ได้เวลากลับแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูผลงานวันนี้กันหน่อยนะฮะวันนี้ ได้เป็นปลาอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวโทษที นะครับผลงานวันนี้ครับ วันนี้ปลากินช่วงเช้าๆกับสายๆนะฮะ พอช่วงบ่ายๆกลางวันก็เงียบครับ นะฮะเงียบมาก เดี๋ยววันนี้ได้ตะโกกใหญ่ไปสองตัวครับ ตัวประมาณสักสองโล นะก็พอได้ ทอดได้ต้มแล้วครับ นะ ตะโขกใหญ่มากครับวันนี้ ก็คงจะต้อง กล่าวคำว่าวันนี้ต้องลากันก่อนนะฮะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ได้ชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะไม่เจ็บไม่จนนะครับ นะให้มีความสุขกับการตกปลาครับ คงจะต้อง กล่าวลากันเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ